เลยนะครับผมตอนนี้ยังพอมีคิวว่างอยู่ให้พี่น้องได้โทรสอบถามรายละเอียดได้พี่น้องเด้อติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับลูกเบิร์ดสวัสดีนะครับผมตอนนี้ทีมแห่กำลังเข้ามาด้วยพี่น้องวันนี้มีกองยาวด้วยนะครับผมเพื่อกำลังแห่เข้าวัดพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้อง ด้านบนเวทีตัวนี้กำลัง ขึ้นนางร้านอยู่พี่น้อง ทุกๆแผนกนะครับผมว่าจะเป็นคอนวอยแดนเซอร์ศิลปินนะครับผมกำลัง แข่งกันทำเวลาอยู่พี่น้องครับผมคืนนี้การแสดงเต็มรูปแบบ3 ทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้มีลำถวายพร้อมพี่น้อง ถ้าบ่มีหยัง เขามาหยังพี่น้อง ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราจะไลฟ์สดช่วงลำถวายนะครับผมเพราะว่าสัญญาณบ่ค่อยดีเด้อพี่น้องมื้อนี้มาชิงไลฟ์สดตะเวนเนี่ยพี่น้องก็สิสงสัยว่าเอ้ามื้อนี้บ่าวเบิร์ดคือไลฟ์สดตะเวนแทนสัญญาณบ่ค่อยมีพี่น้องนะครับผมก็เลยต้องไลฟ์ก่อนนะครับผม ถ้าเกิดว่าไลฟ์ค่ำกว่านี้อาจจะบ่มีสัญญาณไลฟ์พี่น้องเพราะว่าคนอาจจะไลฟ์ได้พี่น้องเนาะ นะครับผม ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ สดๆก่อนในตอนนี้นะครับผมกำลังเข้ามาได้พี่น้อง พี่น้องเฮากำลังเข้ามาในวัดนะครับผมเพราะว่าเพิ่นนี้เพิ่นมีแห่นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมบรรยากาศรถแห่กองยาวพี่น้อง FC จากแพร่ค่ะสวัสดีนะครับผมแอดค่ะอยากเห็น อยากให้น้องอายรำถวายค่ะ เวทีขึ้นโค้งแล้วเบิร์ดกำลังขึ้นพี่ เวทีเฮากำลังขึ้นโค้งแต่ว่าเพิ่นปูแป้นแล้ว แชร์แล้วค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะผมขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝนนะค่ะมื้อนี้บ่มีฝนนะพี่น้อง มื้อนี้ฟ้าแจ้งจางปังพี่น้องมื้อนี้มีทางรถแห่ไปทางกองยาวพี่น้องม่วนครับผม บุญบ้านเพิ่น มาเด้อพี่น้องเด้อมาม่วนมาซื้อน้ำกันครับผมพี่น้องบ้านหนองหัวคน พี่น้องตำบลหนองหมื่นทานพี่น้องอาจสามารถพี่น้องร้อยเอ็ดขึ้นนี่บัตรหน้างาน100 บาทเด้อพี่น้องเด้อบัตรหน้างาน100 บาทเท่านั้นนะครับผมร่วมทำบุญกับทางวัดวาอารามนะครับผมบัตร100 บาทมาเจอกันนะครับ สบายดีพี่น้องสปป.ลาวครับ สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวเด้อ รถแห่ประมาณ 4-5 คันพี่น้องทั้งกองยาวทั้งรถแห่นะครับผมวันนี้ น้องอายมายังขามาครับผมงานเจ้าภาพวาจางานเจ้าภาพครับผมวันนี้เป็นงานเจ้าภาพนะครับผม เป็นงานเจ้าภาพนะครับผมที่เก็บบัตรหน้างานเพื่อที่จะให้พี่น้องได้ ทำบุญกับทางวัดว่าอารามด้วยพี่น้องเด้อค่าเข้าประตู100 บาทนะครับผมร่วมทำบุญกับทางวัดว่าอาราม100 บาทชมลำสอดแจงน้ำกันครับพี่น้องครับผมพี่น้องบ้านหนองหัวคน พี่น้องหนองมื่นทานพี่น้องอาจสามารถเด้อครับผม เจอกันนะครับผม พี่น้องห้องลังๆขอมาครับผม วันนี้นะครับผมมีทั้งรถแห่พี่น้องมีรถแห่มีกองยาวมีหมอลำเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องบ้านหนองหัวคนนะครับผม บุญบ้านเฮาใหญ่แห้งพี่น้อง มาบุญน้ำกันครับผมมามวนมาซื้อน้ำกันครับพี่น้อง ดูจากโพนทอง101จ้าสวัสดีนะครับผมขอให้ปังๆจากอุตรดิตถ์ สวัสดีนะครับผมบัตรหน้างานจากบัตรจ้าบัตรหน้างาน100 บาทครับผม บัตรหน้างาน100 บาทครับพี่น้อง ชมลำสอดแจงเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เป็นงานเจ้าภาพนะครับผมงานเจ้าภาพนะครับผมที่เก็บบัตรหน้างานนะครับผม ค่าผ่านประตูชมหมอลำนะครับผม100 บาทนะครับผมเพื่อที่จะ สมทบทุนนะครับผม บำรุงพระพุทธศาสนาพี่น้องครับผมทำบุญรวมทำบุญกับทางวัดวาอารามด้วยพี่น้องบัตรหน้างาน100 บาท ชมลำสอดแจงพี่น้อง ตอนนี้พี่น้องผู้ใดออกมากับสิท่านรถแห่ท่านกองยาวเด้อพี่น้อง นะครับผมถ้าบอกมาเบิ่งรถแห่ถ้าว่าฟอนกองยาวเมื่อแรกจวดกันพี่น้องหมอลำเสียงพี่หงนพศกรครับผม3 ทุ่มฮอดสอดแจงกักพี่น้องมาเจอกันนะครับผม ตอนนี้ รถแห่กำลังเข้ามาครับผม สวัสดีจ้าลูกเบิร์ดช่วงคอนเสิร์ตมีกลุ่มเปิดไหมลูกพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้นะครับผมคนอุดรเมืองจากกทมครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่น้องสู้กุศคนเด้อสวัสดีพี่น้องครับผมจากทุกๆสถานที่นะครับผมที่กำลังรับชมไลฟ์สด ผ่านเพจหลักหมอลำเสียงพี่หงนพศกรกับบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะครับผมอยากไปจังที่บ้าน ก็เป็นบุญกฐินเหมือนกันเสียดายไว้โอกาสหน้ามาเจอกันนะครับผมตอนนี้พี่น้องเขากำลังเข้ามาครับผม กำลังเดินทางเข้าสู่บริเวณวัดนะครับผมเพื่อว่าเพิ่นมีรถแห่ได้พี่น้องมีทั้งรถแห่ไปทั้งกองเหย้านะครับผม พี่น้องเขาหลายแห่งนะครับผมแล้วก็น้องๆแดนเซอร์กำลังขนของมาจากรถบัสนะครับผมรถบัสเขาจอดข้างนอกพี่น้อง มื้อนี้รถบัสเขาเข้ามาบ่ได้นะครับผมกำลังยางต่อแถวกันเข้ามาพี่น้อง ขอให้ปังๆ FC กาฬสินธุ์ค่ะสวัสดีพี่น้องทางกาฬสินธุ์เด้อ อันนี้งานอีหยังครับเนี่ย งานกฐิน งานกฐินกับงานบวช เป็นงานกฐินกับงานบวชครับพี่น้อง เป็นงานกฐินกับงานบวชนะครับผม แดนเซอร์เขากำลังขนของขอลังหาพี่น้องมาเด้อครับผมมื้อนี้ฝนบ่ตกพี่น้อง วันนี้ไม่มีฝนนะครับผมฟ้าแจ้งจ้างปังอยู่พี่น้องอยากไปแต่ผมอยู่หนองพอกมาเด้อครับผมมาเด้อครับผมมื้อนี้พี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้นะครับผมพี่น้องอาสามาพี่น้องร้อยเอ็ดพี่น้องบริเวณใกล้เคียงเด้อมาเจอกันนะครับผมคืนนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านหนองหัวคนตำบลหนองหมื่นถ่านเด้อพี่น้องเป็นงานกฐินแล้วก็งานบวชนะครับผมเป็นงานกฐินและก็งานบวช มา จัดงานอะไรคะงานกฐินกับงานบวชครับผมก็ให้ปังๆจ้าขอบคุณหลายๆครับผม นี่ผู้นี้ผู้ตรวจงานพี่น้องเพิ่งกำลังนางเบิ่งงานอยู่พี่น้อง อันนี้ตรวจงานเพิ่งอาบน้ำแล้ว เจอกันที่บ้านเดือนมีนาครับเสียงไม่หกเจอกันครับผมพี่น้อง มื้อนี้เป็นบ้านอีหยังของสัน บ้านหนองหัวคน หนองหัวคน ตำบลหนองหมื่นถ่าน อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด พี่น้องบัตรหน้างาน 100 บาทเด้อพี่น้องบัตรหน้างาน 100 บาท เป็นงานเจ้าภาพนะครับผมมื้อนี้ทางคณะเจ้าภาพนะครับผมแล้วก็คณะกรรมการนะครับผมเพิ่นเก็บบัตรผ่านประตูชมหมอลำ100 บาท เพื่อที่จะสมทบทุนนะครับผมบำรุงพระพุทธศาสนานะครับผมให้พี่น้องเฮาที่มาชมหมอลำในค่ำคืนนี้ได้ร่วมทำบุญกับทางวัดวาอาราม บัตรหน้างานเพียง 100 บาทเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องย่านฟ้าย่านฝนดอกพี่น้อง ฟ้าแจ้งจางปางอยู่พี่น้องเอ้ยฟ้าแจ้งจางปางอยู่พี่น้องมื้อนี้บ่มีฝนเด้อพี่น้องเด้อแชร์ให้แล้วบ่าวเบิร์ดแม่ดูอยู่กระบี่ชัดเจนมากสวัสดีแม่แม่จากกระบี่ด้วยนะคะผมค่าบัตรเท่าไหร่ค่าบัตรประตู100 บาทนะคะผมบัตรหน้างาน100 บาทเด้อพี่น้องตอนนี้พี่น้องเขากำลังลังเขามากครับผมเพราะว่าวันนี้มีแห่ด้วยนะครับผมน่าจะเป็นแห่นาคครับผมแล้วก็แห่กฐินด้วยพี่น้อง มีหอดรถแห่มีหอดกองเหย้าพี่น้องเพิ่นว่ารถแห่กับกองเหย้าประมาณ4คันพี่น้องสะออนไลน์พี่น้องสะออนบุญบ้านสะออนบุญบ้านพี่น้องบ้านหนองของคนนะครับผมเบิ้งอยู่เกษตรวิสัย พี่น้องเกษตรวิสัยมาเด้อครับผมส่งกำลังใจไปจ้าขอบพระคุณพี่รัตนาพรด้วยนะครับผมพูดนะพี่น้องเบิ้งรถแห่กำลังเข้ามาครับผมรถแห่กำลังเข้ามาครับผมเอาพี่น้องครับผมอย่าลืมนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดในวันพรุ่งนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมมื้ออื่นมีกลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อกลุ่มปิดบัตรราคา 129 บาทนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับผมเจอกันหน้าเวที เจอกันหน้าเวทีนะครับผมปีหน้าเจอกันอำเภอสตึกเสียงหกและอลังการโชว์จ้าขอบพระคุณมากๆครับผมขอบพระคุณพี่น้องครับผมขอบพระคุณ